กระป๋องถ้าแยกดีๆขายได้แพงขึ้น 8 เท่าเลยนะครับ นี่คือคู่มือแยกขยะกับก้องกินกรีนกับตอนโลหะเป็นของมีค่าโปรดอย่าทิ้งขว้าง แยกให้ดีนะจ๊ะจะได้ตังกินขนมเพิ่มขึ้นเอ้ย เรามาเริ่มที่กระป๋องที่เราเจอกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเราแยกดีๆเนี่ยสามารถขายได้แพงขึ้นถึง 8 เท่าเลยนะครับ ซึ่งวิธีที่ทำให้เราแยกกระป๋องได้ดีก็คือการใช้แม่ครับ ไม่ใช่แม่เราแต่เป็นแม่เหล็กครับแฮ่นี่ครับแม่เหล็กติดตู้เย็นธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับ ถ้าสมมุติว่ากระป๋องใบไหนเนี่ยที่แม่เหล็กติดตู้เย็นสามารถดูดติดได้อย่างนี้ หรือว่าเป็นกระป๋องที่บีบแล้วไม่ค่อยเข้ามันแข็งๆแล้วก็ก้นแบนๆแบบนี้นะครับ ให้เรารู้ไว้เลยว่าอันนี้คือกระป๋องเหล็ก ซึ่งขายได้กิโลกรัมละประมาณ 6 บาทนะครับ ส่วนกระป๋องแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมหรือว่ากระป๋องเนสกาแฟแบบนี้นะครับ แม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ หรือว่าถ้าลองสังเกตที่ก้นนะครับ ไม่ใช่ก้นเรานะ ก้นกระป๋องนะครับ จะเป็นก้นเว้าๆแบบนี้ไม่ใช่ก้นแบนนะครับ หรือสามารถบีบได้แบนๆแบบนี้ได้เลยนะครับ กระป๋องแบบนี้เนี่ยคือกระป๋องอลูมิเนียมครับ ซึ่งสามารถขายได้ราคากิโลกรัมละ 40 เกือบ 50 บาทเลยนะครับ ต่างจากกระป๋องเหล็กเมื่อกี้ถึง 8 เท่าเลยโอ้แถมอลูมิเนียมด้วยนะครับ ยังสามารถรีไซเคิลได้ 100% หมุนเวียนกลับมาเกิดใหม่เป็นกระป๋องได้ไม่รู้จบเลยนะครับ อันนี้ช่วยโลกได้มากๆเลย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เนสกาแฟนะครับเขาเปลี่ยนจากการใช้กระป๋องเหล็กนะครับ มาใช้กระป๋องอลูมิเนียมแทนนะครับ เพื่อที่จะได้รีไซเคิลได้หมุนเวียนได้ไม่รู้จบนะครับ แล้วก็ช่วยโลกของเราด้วยครับผมเย้ เมื่อกี้แค่ขายได้แพงขึ้น 8 เท่าใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาดูครับ อันนี้ขายได้แพงขึ้น 40 เท่าครับ ถ้าเรามีขวดแก้วแบบนี้แล้วเราเห็นฝาแบบนี้นะครับ ถ้าเราขายไปพร้อมกับขวดแก้วแบบนี้เนี่ยชั่งกิโลแล้วขายได้กิโลกรัมละบาทกว่าๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราทำแบบนี้ครับ เอาฝานี้ออกมา แก้วก็เก็บไปขายนะ ส่วนฝานี้เนี่ยยังไม่จบนะครับ
แงะมันออกมาครับ โฟมที่อยู่ข้างในแงะมันออกมา แงะมันออกมาแบบนี้
อันนี้คืออลูมิเนียมครับ รวบรวมไว้ขายได้กิโลกรัมละ 40 บาท แพงขึ้น 40 เท่าเลยนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการแยกโลหะขายครับ เห็นไหมครับว่าการแยกขยะเนี่ยนอกจากจะได้ช่วยโลกได้มากแล้วนะครับ ยังเป็นเทคนิคง่ายๆที่ทำให้เราได้ค่าขนมเพิ่มโดยไม่รู้ตัวด้วยนะครับ คู่มือแยกขยะคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับผม